Style Huahinonair วันนี้ทำซุปมันครับ สูตรแม่ผมเอง อันนี้ก่อนอื่นหมักเนื้อก่อนใส่เกลือ ปรุงรสดี พอมานะครับ ซีอิ๊วขาว หมดเลย ใส่เนื้อที่เราหมัก โอ้ย กลิ่นหอมนะ เรื่อยๆนะครับ ปรุงรสด้วยเกลือนะ เกลือ ปรุงรสดี ปรุงรสดี โอ้หอม จากนั้นเราก็จะเติม มันนะครับมันฝรั่ง ใส่เลย มันฝรั่งลงไปผัด อ่า อ่า นี่ครับ เราพัก รอเดือดเดี๋ยวเรา เติมนี่นะครับมะเขือเทศหั่นเป็นชิ้นใหญ่ๆเลยแล้วก็หอมหัวใหญ่ นี่ครับ เติมน้ำเดี๋ยวเราใส่ลงไปร้อน อันนี้เดือดก่อนแป๊บ เดือดแล้วนะ เดือดแล้วใส่น้ำ ใส่น้ำให้ท่วมเลย หอมก่อน ใส่น้ำใส่ หอมหัวใหญ่แล้วก็มะเขือเทศใส่ไปเลย ตัดชิ้นใหญ่ๆนะครับ โอ้ ชั่วโมงครึ่ง เดี๋ยวลองเทสนะครับนี่ครับเปื่อยเลยครับ เคี่ยวไปสักพักหนึ่ง นี่นะครับ ลองเนื้อดูก่อน ลองเนื้อดูก่อนนะครับ อืม เผ็ดครับ เดี๋ยวลองมันฝรั่งดูมั่ง มันฝรั่งเปื่อย อร่อยมากครับ สูตรนี้เป็นสูตรแม่ผมนะ ซุปมันฝรั่ง ให้ดีต้องเป็นเนื้อนะใช้เนื้อเนื้อวัวนะครับ แล้วก็ ถ้าใครชอบกินกับขนมปังฝรั่งเศสนะขนมปังฝรั่งเศส ที่มันแท่งยาวๆอ่ะจิ้มกินคู่กัน เยี่ยมครับ อย่าลืมนะครับติดตาม ครัว Huahinonair ตอนต่อไปนะครับสวัสดีครับ หมู อือหือ